สวัสดีครับแมกก้า
สวัสดีครับ
กิโลนี่15
15ครับ
เมื่อกี้ไปด้วยกันกับแมกก้ามาได้
ตาเปิดตลอด
ผมได้5โล
<laughs>
แมกก้าเปิดแรง
โอ้ย
บรรยากาศสนามส้มตอนเช้านะครับหลังจากซ้อมเสร็จตอนนี้ผมก็รอเพื่อนๆให้ซ้อมกันเสร็จแล้วก็จะเริ่มสัมภาษณ์กันนะครับกับเรื่องของการดื่มน้ำของแต่ละคนนะครับ สู้ โลสุดท้ายแล้ว 4.4 นะครับวันนี้ easy มานาฬิกาใหม่นะ Suunto Vertical นะครับเดี๋ยวจะ review ช่วงปลายเดือนนะแต่ว่า ต่างประเทศอ่ะเขาเปิดตัวไปแล้วนะครับ มีสายคาดอกด้วยของ Suunto ก็ ใช้ร่วมกันนะครับ เป็นตัวที่ดีเลย ใกล้จบแล้ว คุณเอจะจบยัง คุณเอจะจบแล้วครับ
700 เมตร
700 เมตรเท่านั้น จบแล้วครับ6 กิโลเมตร pace 447 cadence เฉลี่ยอยู่ที่175นะครับ ก็เป็นการวิ่งแบบ สบายๆ ที่ heart rate zone 2 zone 3ร้อนอบอ้าวมากๆเลยนะครับ ทำให้การวิ่งของเราเนี่ยมันเหนื่อยเร็วกว่าปกตินะครับก็เลยมีการ หยุดจิบน้ำนะ หยุดจิบน้ำระหว่างทางก็คือครึ่งทางโดยประมาณ 3-4 โลอะ แล้วก็วิ่งต่อนะครับเป็นการฝึกซ้อมก่อนการแข่งขันขอนแก่น 21 แต่ว่าวันนี้เป็นวันพุธ ก็เลยยังเป็น steady run ที่ กระตุ้นระบบของ cardiovascular แล้วก็ระบบความฟิตอะไรต่างๆเอาไว้ ดูผลงานการวิ่งเมื่อเช้านะครับเข้ามาที่แอป Suunto นะครับเพราะว่าช่วงนี้ใช้นาฬิกา Suunto รุ่นใหม่เดี๋ยวจะ review กันสิ้นเดือนนี้แหละนะสิ้นเดือนนี้แหละนะครับแล้วก็ออกไปวิ่งกันกับแมกก้านะได้4 โล4 โลแรกนะครับวิ่งออกไปกับแมกก้านะครับและ ออกมาวิ่งคนเดียวอีก2 กิโลเมตรนะครับเป็น pace 446 วันนี้นะครับที่ heart rate เฉลี่ย145 beat per minute นะครับแล้วก็รอบขาจะอยู่ที่ราวๆ175นะครับเวลาเราเช็คตัวของกราฟของทางฝั่ง Suunto เนี่ยมันก็จะสามารถที่จะดู pace ได้แล้วก็ดู heart rate ได้แล้วก็ดู power ได้ด้วยนะครับ มันก็จะเป็นแบบ Play ไป real time ไปตามที่เราวิ่งนะ ก็ประมาณสบายๆไหมโซน2โซน3สบายๆเป็น steady run นะครับมาพูดถึง steady run เป็นการวิ่งที่ไม่ง่ายแล้วก็ไม่ ยากเร็วจนเกินไปนะครับก็คือไม่เร็วเกินไปไม่ช้าเกินไป อยู่ระหว่างความเร็ว tempo กับ easy หรือจะอยู่ในช่วงความเร็วในช่วง marathon pace หรือเร็วกว่า marathon pace ไป half marathon pace หรือระหว่าง half กับ marathon pace นะครับแล้วแต่เราจะปรับใช้ในของ Steady เริ่มตั้งแต่ 25 นาทีขึ้นไปจนถึงประมาณ 1 ชั่วโมงผมจะวิ่งในช่วงวันพุธนะครับส่วนใหญ่จะเป็นวันพุธเป็นหลักเพราะว่าจะเป็นช่วงที่หลังจากวัน ลงคอร์ดในวันอังคารแล้วก็หลังจาก ช่วงวิ่งยาวในช่วงสุดสัปดาห์นะครับมันก็จะเป็นช่วงเก็บระยะในกลางสัปดาห์แล้วก็จะเร็วหน่อยต่อด้วย tempo ในวันพฤหัสมันก็จะได้ไม่เหนื่อยเกินไปนะครับก็เป็นการฝึกซ้อมที่ทำมาตลอดแต่ว่าปกติอาจจะเรียกว่า moderate run หรือ steady run ก็ได้นะครับมีประโยชน์ในเรื่องของการสร้างความอึดนะครับ endurance ให้เราให้ทนต่อ pace ที่แถวๆ pace แบบไม่ยากไม่ง่ายตัวนี้ได้มันจะเป็น gray zone นิดนึงมันจะอยู่ในช่วงแถวๆโซน3โซน2โซน3จะเป็นส่วนใหญ่นะครับพรุ่งนี้วันพฤหัสก็จะเป็นการฝึกซ้อม pace แข่ง pace แข่งครั้งนี้ก็อาจจะลองที่ 4.1 4.2 4.3 แถวๆนี้นะครับลองเช็คดูพรุ่งนี้ก็จะรู้ว่า เราจะวิ่งที่ pace อะไรนะครับซึ่งก็เป็นวิธีการฝึกซ้อมของผมทั่วๆไปในแผนการวิ่ง แบบ Half Marathon ในการแข่งขันที่อาจจะไม่ได้เป็น race ที่เป็นระดับ A ขนาดนั้นนะ ก็เป็นช่วงกลางปีนะครับเป็นการลงงานเพื่อที่จะทดสอบร่างกายในระหว่างปีนะครับแต่ว่างานหลักจริงๆส่วนใหญ่ก็จะอยู่ช่วงหน้าหนาว <laughs> ช่วงนี้มันก็เลยวิ่งยากซ้อมยากแล้วก็เหงื่อเยอะนะครับอย่างที่เห็น เนี่ยนะครับก็เลยว่าจะมาคุยกันเรื่องการ สูญเสียเหงื่อไปแบบนี้แล้วก็การเติมน้ำว่าแต่ละคนนะครับที่ซ้อมอยู่ที่สนามส้มนะเขามีวิธีการเติมน้ำเติมเกลือแร่อะไรยังไงแล้วก็ มีวิธีการเตรียมพร้อมเพื่อที่จะแข่งขันหรือในวันแข่งขันมีวิธีการจัดการยังไง นะครับส่วนผมก็นี่เลย Pocari Sweat ซึ่งมีมิชิเซ็ตนะครับตัวนี้ 1,490 บาทสมุดภาพนะครับกล่องตรงนี้ก็เปิดได้เปิดเสร็จแล้วด้านในก็จะเป็น Pocari Sweat อยู่ด้านใน เสื้อด้วยนะครับ นี้ผมยังไม่ได้แกะเลยตัวหนึ่งแต่ว่าตัวหนึ่งเอาไปใส่แล้วนะส่วนตัวนี้เป็นตัวแข่งตัวสีฟ้ายังไม่ได้แกะนะครับกะว่าจะมาแจกเพื่อนๆในการทายผลการแข่งขันเร็วๆนี้แหละนะครับจะเป็นของแจก เผื่อใครจะไปใช้ใส่กันมี Win Training Way to Finish Line นะครับเนี่ยเป็นการรูปแบบการฝึกซ้อมที่ดีมากๆของ โค้ชวินนะครับผมก็ติดตามโค้ชวินอยู่นะครับเป็นการสร้างแผนการฝึกซ้อมโดยใช้ระบบ AI นะเดี๋ยวผมจะลอง ไปใช้ดูในการแข่งขันใน ช่วงน่าจะช่วงเปิดฤดูกาลข้างหน้านะครับจะลองใช้ ตัวแผนการฝึกซ้อมของโค้ชวินดูนะครับการสูญเสียเกลือแร่ สูญเสียน้ำนะครับ จากเหงื่อคือเหงื่อเราไหลออกมา เสร็จแล้วมันก็จะเอาเกลือแร่ออกมาด้วยเหงื่อมันก็เลยเค็มๆแล้วก็น้ำที่ออกมาเยอะมากแบบที่เราแบบ คำนวณไม่ถูกเหมือนกันนะครับวิธีการคำนวณจริงๆก็อาจจะ ง่ายๆก็คือว่าก่อนวิ่งชั่งน้ำหนักก่อน แล้วก็หลังวิ่ง ก็ ลองชั่งน้ำหนักอีกทีหนึ่งนะครับน้ำ1 ลิตรก็ประมาณ1 กิโลกรัม นะ เราก็ ลองชั่งดูสมมุติ ผมวิ่งยาว ประมาณ10 โลสมมุตินะ จะน้ำหนักลงประมาณโลนึงก็แปลว่าสูญเสียน้ำราว1 ลิตร1 ลิตรเลยนะครับที่เราสูญเสียน้ำออกไปนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องมีการเติมน้ำโดยเฉพาะการเติมเอาไว้ก่อนอย่างก่อนวิ่ง เราก็จะกินน้ำก่อนนะครับกินน้ำให้ได้ปริมาณประมาณสัก ของผมเมื่อกี้ก็ประมาณ500 ml ก็คือ1 ขวดนะ1 ขวดก่อนเสร็จแล้วก็ระหว่างที่วิ่งทุก2 กิโลเราก็จะกิน1 ครั้งหรือว่าประมาณสัก 15-20 นาที สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ คุณเอวันนี้ซ้อมอะไร
วันนี้6 กิโล
6 กิโล pace
514
514
อำเภอหนึ่ง
อันนี้เนี่ยคือไม่ได้เป็น pace แข่ง
ไม่ได้เพจค่ะ
แต่ก็ใกล้เคียงอยู่นะใกล้เคียง
แต่ว่ามีจิตใจโน้มเอียงไปทางเพจนี้นะ
<laughs> อ้าว
วิ่งแล้วก็เป็นคนที่เหงื่อเยอะมาก เปียกทั้งตัว ทุกครั้งที่มาซ้อมก็จะทานเกลือแร่สลับกับน้ำเปล่าค่ะ
อ๋อแบบจิบเหรอ
อืม จิบสลับไปเรื่อยๆ
แบบจิบ ประมาณ2 โลปะหรือว่าไง
ทุกๆ2 กิโลเลยจะ
อ๋อ
ตอนแรก2 โลแรกก็อาจจะเป็นน้ำเปล่า เพราะก่อนซ้อมอ่ะเราจะทานเกลือแร่มาแล้ว
อันนี้คือหยุดจิบเลยนะ
หยุดจิบ
หยุดแล้วก็จิบกินเลยนะ
เวลาซ้อมนะ
กดหยุดเลยนะแล้วก็จิบเลยเพราะว่านั้นมันร้อนนะร้อน
กดหยุดเลยแล้วก็จิบ อืม
แต่ถ้าวันไหน tempo หรือว่าแบบซ้อมทำความเร็วหรือว่า test ก็อาจจะโฉบเอา
ใช่ค่ะ
ก็มีการตั้งโต๊ะนะจะมีกิฟเก๋เยอะนะครับ หนึ่งก็คือน้ำเปล่า รูปบาบาป้าป้า Pocari Sweat หัวจุกเป็นรูปคิตตี้
อันนี้คือหัวจุกที่ใส่แล้วเราจะสะดวกค่ะ
อามีนซ้อมอะไรวันนี้
วันนี้เป็นลงคอร์ด
คอร์ดอะไรครับ
อ่า อันแรกจะเป็น4,000 4,000 แล้วก็
4,000 4,000 เพจอะไรอ่ะ 4,000 มันเรียกคอร์ดเหรอวะ 4,000 มันเรียกแข่งแล้วอามีน
317
317หรอ
ครับ
1,000 อีก4เซตก็3กว่าแน่นอน
3310 วันนี้ไม่ได้เติมเกลือแร่จะเติมน้ำ
วันเนี้ย น้ำอย่างเดียว
ครับ ช่วงพักจะจิบน้ำ
แล้วมีเจลอะไรป่ะวันนี้
ไม่ได้มีเจ
ไม่ได้ใช้ด้วย
ไม่ใช่ครับ
น้ำอย่างเดียวเลย
น้ำอย่างเดียว
เนี่ยพี่กับพี่น็อตหันมองหน้ากันแบบโดยไม่ได้นัดหมาย
จะวิ่งทีเดียวไม่รู้ วัวแบ่งทีละสิบช้า
ถูกแล้วล่ะแล้วแต่
เลยอัดทีเดียว
อะไร
สไตล์การซ้อม
อะไรครับเนี่ยคอ4,000
ขาแรงขาแรง
ที่บอกก็คือว่าชื่นชมว่าวิ่ง
ขาแรง
พี่นัทวันนี้ซ้อมอะไรครับวันนี้
ตอนนี้วิ่งสบายๆครับ
สบายสบายกี่โลครับพี่วันนี้
60 นาทีครับ
60 นาทีได้กี่โลพี่น็อต
9 โลนิดหน่อยครับ
9โลทุก2 กิโลเราก็แวะจิบ
จิบเรื่อยๆใช่แล้ว
เมื่อกี้ก็คือเราวิ่งรอบรอบตรงนั้นใช่ไหม รอบรอบรอบนี้ฮะรอบรอบหนึ่งมัน 800ก็ประมาณ3
800
รอบตีว่า3 รอบแล้วก็มากินน้ำทีหนึ่งนะครับ
ปกติผมจะจิบทุกๆ5 กิโลครับผม
5 กิโล
ใช่ครับ
ถ้าเป็น easy
ถ้า easy ใช่
อ๋อแต่ถ้าเป็น
ใช่ครับ
tempo ก็โฉบ
โฉบเอา
เท่าไหร่ประมาณกิโล
ประมาณ2 โลนิดๆครับไม่เกิน3 โลครับประมาณนี้ครับ
2 โล3 โลแล้วน้ำอย่างเดียวหรือว่ามีเกลือแร่อะไรด้วย
ใช่ มือเกลือแร่ด้วยครับผม
เกลือแร่ด้วยนะครับ
ใช่
ปกติก็ใช้เหมือนกันใช้ปกติ
ของโพลีครับ
เหมือนกันใช่ไหม
ครับผมเพราะโดยส่วนตัวของทางดีมทีมครูก็เป็นการจัดสรรให้ด้วย
อ่า ก็คือทีมดีมทีมของครูดินนะครับ
ใช่ครับ
ก็ Pocari Sweat ก็สนับสนุนอยู่
ขอบคุณโพคารี่ด้วยนะครับผม
ใช่ก็ให้สนับสนุนไปเรื่อยๆ
ใช่ครับขอบคุณมาก ช่วยได้เยอะมากครับช่วยได้เยอะมากอากาศร้อน
ช่วยได้เยอะจริงๆนะครับในการแข่งขันเนี่ย ผมจะ มีการ ดื่มเกลือแร่ก่อนแข่งสมมติว่า half ก็อาจจะ เป็น Pocari Sweat สัก ครึ่งขวดหรือว่า1 ขวด ก็ได้นะครับแต่ว่าไม่ใช่กินรวดเดียวนะอย่างเช่น ตื่นมา ตอนตี 3วิ่งตี 4ใช่ไหม ก็จะกินก่อนครึ่งขวดนะครับแล้วก็อาจจะไปเข้าห้องน้ำเตรียมตัวแต่งชุดอะไร เสร็จแล้วก็ถือไปด้วยนะครับเข้าห้องน้ำเรียบร้อยแล้วนะแล้วก็ถือไปด้วย นะครับถือไปด้วยที่เส้นสตาร์ท
เนจะพกโพคาริอ่ะถือไว้แล้วก็จิบรอเวลาสตาร์ทค่ะพอวิ่งออกสตาร์ทไปแป๊บหนึ่งแล้วก็ทิ้งแล้วก็ไปต่อ รู้สึกว่าเทคนิคเนี้ยมันใช้แล้วมันได้ผลมากเลยอ่ะเพราะบางทีเราไปรอตรงจุดสตาร์ท40 นาทีอะไรอย่างเงี้ย
ใช่มันก็ต้องเหมือนกับ
ใช่แล้วมันก็เลยแบบถ้าเราไม่ได้จิบน้ำตอนนั้นน่ะเครื่องเกลือแร่อะไรมันจะไม่พอตอนที่เราออกตัวไป
ได้จิบไปด้วย เออใช่ ใช่ ครับ
แล้วคือ2-4 โลแรกส่วนใหญ่มันก็จะไม่มีเกลือแร่อยู่แล้วอะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วอากาศมันร้อน
แล้วแบบนี้ก็คือบูธแรกก็คือซุ้มน้ำแรกก็ไม่ต้องรับก็ได้
ไม่รับ
เออมันก็ไม่เสียเวลา
ซุ้มน้ำแรกก็ไม่รับเลย
คนเยอะด้วยซุ้มแรกอ่ะ
ใช่ใช่
เกลือแร่ไม่มีในโต๊ะนั้นครับ แต่เราก็ต้องไปพึ่งโต๊ะหน้า
โต๊ะหน้าซึ่งก็ห่างออกไป
ห่างออกไปเกลือแร่ไม่พอ
ก็เลยไม่พอเหรอจริงปะ
ใช่
อ๋อแต่เราก็ไม่ได้พกไปด้วย
ไม่ได้พกไปด้วย เพราะว่าช่วงนั้นขาดประสบการณ์
โอ้ ขาดประสบการณ์อยู่มันก็อาจจะเป็นไปได้นะที่แบบบางโต๊ะมันไม่มี
ใช่
เกลือแร่นะครับ ก็ต้องพกไปเอง ปกติเวลาไปแข่งสมมติไปแข่งอย่าง10 โลอย่างเงี้ย เรามีการจัดการเกี่ยวกับเรื่องของเกลือแร่ยังไง10 โล
ส่วนมากจะกินเจลก่อนหนึ่งซอง ก่อนแข่ง แล้วก็พอวิ่งผ่านไป5 โลก็จะเติมอีกหนึ่งซอง
อ๋อ ก็คือเกลือแร่เนี่ยอยู่ในเจลเลย
ใช่ครับ
แค่นั้นเลยนะครับ
ใช่ครับ
แล้วที่เหลือก็คือบูทน้ำอะไรก็แวะบ้างไม่แวะบ้างเพราะ10 โลนะ
ใช่ครับ
ก็แล้วแต่ใช่ไหม
แล้วแต่
แล้วแต่ส่วนใหญ่จะกินว่าน้ำ
กินครับ
เราเตรียมตัวยังไงเกี่ยวกับเกลือแร่เพราะว่าเราเคยมีประสบการณ์
ขาดเกลือแร่
การขาดเกลือแร่มาแล้ว
ใช่ ส่วนหนึ่งก็คือจะรับน้ำทุกจุด รับเกลือแร่ แล้วก็เตรียมเกลือเม็ดไป 10 โลครั้งหนึ่งครับ
ครับ
พอครั้งที่แล้ว โอ้โห ขาดเกลือแร่
ตอนที่ขาดเกลือแร่ตอนนั้นอาการมันเป็นยังไง
อาการคือเราจะ ปากซีด ไม่มีแรงที่จะ วิ่งเลยครับ ยกขา เหวี่ยงแขน
ประมาณกิโลที่เท่าไหร่
ตอนนั้น 25 ถึง 30 นี่เริ่มมีอาการแล้วครับ
อยู่บนสะพานชลมาร
ใช่
อยู่บนสะพานขากลับมา
ใช่
นะครับ ที่งานบางแสนปี 2020 มั้ง
ช่วงเดือนมีนา
ประมาณ ช่วงเดือนมีนาที่มันร้อน
ใช่ปัจจุบันนี้ผมจะเอาเกลือแร่ครับ ติดเทปกับตัวติดกับกล่องติดกับเจล เพราะฉะนั้นจะรู้ว่า เจลกล่องเจลซองเนี้ยเราจะกินที่กิโลเท่าไหร่เราก็จะกินมีเกลือแร่อยู่
เป็นเทคนิคคือเอาเกลือแร่เม็ดเนี่ย ห่อแล้วก็ติดไว้ที่เจลเลย
ที่เจลเลยใช่ครับพอได้เวลากินก็ กิน อย่างที่ขอนแก่น
กินไปด้วยกันเลย
กินด้วยกันใช่ครับ
อ๋อ คือเติมทุกเม็ดทุกซองเลยเติมไปด้วยกันเลย
ใช่ครับผมที่
เกินก็ช่างมัน
เกินก็ช่าง <laughs> เพราะว่ามีประสบการณ์มาก็ที่
เกินดีกว่าขาดนะสรุป
ที่ขอนแก่นก็คืออาการตะคริวนี่มีน้อยมากมีช่วงท้ายๆที่มาต่อเฉยๆครับก็เข้าเส้นชัยมาก็ยังมีแรงที่จะพูดคุยสัมภาษณ์คุณสะได้
ได้
รอคนอื่นได้ใช่ครับ
โอเคขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับเจอกันขอนแก่น
ครับผม
ขอนแก่น21พี่จอมไม่สัมภาษณ์หรอ
ไม่มีประสบการณ์ที่สาย
ดูแลสามียังไง
ที่จะเชียร์น้องๆตามเชียร์น้องๆทุกสนามจ้า
วันนี้ก็ เป็นบรรยากาศการฝึกซ้อมที่สนามส้มตอนเช้านะครับดู นะครับคนเยอะมากเลยนะครับ 7 6 คน <laughs> 6 คน ก็หน้าเดิมๆมาตรงนี้ทุกวันนะครับ ผมจากขอลาไปก่อนนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับผมทุกคนสวัสดีครับ บาย